กู้ไปแล้ว 27 ที่ สอนเช็คเครดิตบูโรเช็คยังไง ขอยังไง และดูคะแนนยังไงด้วย คลิปนี้จะมาสอนวิธีการเช็คคะแนนเครดิตบูโรนะครับว่าเขามีอะไรบ้างต้องทำยังไงบ้างนะ ก็ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเราเนี่ยสามารถตรวจได้ที่ไหนบ้างนะ ปัจจุบันมีหลายช่องทางมากๆเลย อย่างแอปธนาคารเนี่ยแอป Mobile Banking ของธนาคารกรุงเทพ KKP Mobile ของธนาคารเกียรตินาคินภัทร กรุงไทยเน็กของธนาคารกรุงไทย MyMo ของธนาคารออมสิน เป๋าตังเปในแอปเป๋าตัง Flash Express อันนี้เป็นขนส่งนะครับ TTB Touch ก็ของ TTB หรือว่าธนาคารทหารไทยธนาชาติ KMA แอปธนาคารกรุงศรีอยุธยา ซึ่งก็จะมีให้เลือกด้วยนะครับว่าจะรับผ่านอีเมลเป็น PDF ไม่เกิน 3 วัน หรือว่าจะรับทางกระดาษ ส่งมาทางไปรษณีย์ลงทะเบียน อาจจะต้องรอถึง 7 วันเลย หรือว่าคุณเนี่ยจะไปตรวจที่ศูนย์เครดิตบูโรทั้ง 3 ที่เลยก็ได้นะครับเคาน์เตอร์เซอร์วิสธนาคารกรุงไทย กรุงศรีธอส ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย ไทยพาณิชย์ แต่อันเนี้ยเราต้องมีบัตรของธนาคารนั้นๆด้วยนะครับ ที่ทำการไปรษณีย์หรือตู้ตรวจเครดิตบูโร ตู้ kiosk ตามจุดต่างๆ ก็ได้ ซึ่งส่วนใหญ่มันอยู่ในกรุงเทพนะครับ ดังนั้นทำผ่านแอปพลิเคชันง่ายกว่า สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะ ก็เป็นช่องที่ทำเรื่องกับสินเชื่อถูกกฎหมาย 100%นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องเงินกู้เนี่ย ขอให้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับสำคัญมากๆเลยนะ และคลิปนี้จะสอนวิธีการทำผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กนะ ก็เข้าไปอัพได้เลยนะครับ กดบริการด้านล่างเลย หาหัวข้อสมัครออนไลน์ แล้วกดตรวจเครดิตบูโรเลย หน้าขอตรวจเครดิตบูโรก็ให้เลือกบัญชีเพื่อชำระค่าแรงงาน เลือกบัญชีที่เราต้องการจ่ายเงิน ชื่อคนที่จะตรวจสอบต้องเป็นชื่อเราเท่านั้น รูปแบบการรับข้อมูลก็จะมีอีเมลเป็น PDF เข้าอีเมลเรา หรือจะรอรับทางไปรษณีย์ก็ได้แต่จะนานกว่า ต่อมาเป็นจุดสำคัญคือประเภทของรายงาน ซึ่งเราสามารถเลือกได้ รายงานเครดิตบูโร 1 ฉบับ 150 บาท รายงานเครดิตบูโรและคะแนนเครดิต 1 ฉบับ 200 บาท หลายคนไม่ได้เลือกเป็น 200 บาททำให้คุณไม่เห็นคะแนนเครดิตบูโรนะครับ ดังนั้นจ่ายเพิ่มเถอะ 50 บาทเอง ที่อยู่ที่จะส่งไปรษณีย์สำหรับคนขอทางไปรษณีย์เสร็จแล้วกดถัดไปได้เลย เขาก็จะให้ดูตัวอย่างคะแนนเครดิตด้วยว่ามีอะไรบ้าง ก็อ่านเล่นๆดูก็ได้นะครับ แล้วกดถัดไป หน้าข้อกำหนดและเงื่อนไข อ่านให้หมดติ๊กถูก ยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข แล้วกดยอมรับ ยืนยันข้อมูลก็เช็คให้ถูกต้องว่าถูกหรือเปล่า แล้วกดยืนยันได้เลย ใส่ PIN เพื่อยืนยันตัวตน ก็จะสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเนี่ยขอตอน4โมง15ได้ประมาณ6โมง35นะ ไม่ถึง 3 ชั่วโมงนะครับ เร็วกว่าที่เขาบอกไว้ถึง 3 วันเลย <laughs> โดยเขาจะส่งมาในอีเมลนะครับ เป็นไฟล์ PDF ให้โหลดได้เลย แต่ password เนี่ยเขาจะส่งมาทาง SMS เบอร์มือถือเราแทนนะ เราก็แค่ Copy หรือว่าจดจำเลข password เนี่ยไปใส่ใน PDF เท่านั้นเองนะครับ และนี่คือรายงานข้อมูลเครดิตบูโรที่ธนาคารใช้ตรวจสอบกัน หน้าแรกก็จะมีบอกชื่อและนามสกุล ข้อมูลต่างๆของเราจำนวนบัญชีรวมที่เราเคยมี ทั้งเปิดอยู่และปิดแล้ว ผมมี 27 ที่นะครับ กู้เยอะไปหน่อย โดยเขาจะบอกด้วยว่าบัญชีเนี้ยเป็นสินเชื่ออะไรของใครมีสถานะยังไงอย่างผมเนี่ยเป็น10ขีดปกติทั้งหมดนะครับ ก็คือไม่เคยล่าช้าประมาณนี้ แล้วก็มีประวัติการชำระย้อนหลังให้ดูด้วย ก็จะมีจุดหนึ่งให้ดูคือสินเชื่อตัวนี้ผมเปิดบัญชีตั้งแต่ 2557 นะครับ หรือว่าเปิดมา 10 ปีแล้วเนี่ย แต่มีประวัติการชำระย้อนหลังแค่ 34 เดือนเท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราค้างจ่ายเนี่ย ประวัติมันก็จะลากไปอีกประมาณ 3 ปีนะครับ หลังจากที่เราจ่ายปกติ ต่อมาถ้าเกิดใครไม่ได้ขอดูคะแนนนะครับ ไม่ได้จ่ายเพิ่มเงิน 50 บาทเนี่ย ก็จะไม่มีตรงนี้นะ คือคะแนนเครดิตมีตั้งแต่ 300 ถึง 900 อย่างผมเนี่ยได้คะแนน 698 นะครับ เป็นระดับดีๆ มีโอกาสชำระหนี้คืน 94% ก็คิดว่าน่าจะดีนะครับ เขาก็จะมีเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงได้คะแนนนี้มา 303 มีจำนวนบัญชีแบบผ่อนเยอะ อันเนี้ยผมกู้เยอะ 019 มีประวัติสินเชื่อค่อนข้างจำกัด อันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ 025 มีความหลากหลายสินเชื่อน้อย อันนี้เข้าใจนะครับ คือผมเนี่ยมีแต่สินเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีสินเชื่อบ้าน ไม่มีสินเชื่อรถ 029 ถูกสืบค้นหลายครั้ง อันเนี้ยติดแท็กซิ่งนะครับ ใครที่กู้บ่อยๆ ขอบ่อยๆเนี่ยก็จะติดตรงนี้ทำให้คุณกู้ยากขึ้น 017 มีภาระเงินกู้แบบผ่อนค้างชำระ ค่อนข้างสูงก็ง่ายๆนะครับหนี้เยอะ ต่อมาก็จะเป็นบัญชีที่ปิดไปแล้ว แล้วต่อด้วยการสืบค้นข้อมูลจากบริษัทสินเชื่อว่าใครเนี่ยมาดูบ้างวันไหน ดูเพื่ออะไร ทบทวนวงเงิน อนุมัติสินเชื่อใหม่ อะไรก็ว่าไปนะครับ หลักๆ แล้วก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการเช็คเครดิตบูโรแล้วดูด้วยว่ามันเป็นอะไรบ้าง มันมีอะไรบ้างนะ แต่ขอเตือนไว้ก่อนจบคลิปนะครับ การที่เราไปขอเช็คเครดิตบูโรเนี่ยอาจทำให้เราติดแท็กซิ่งได้นะครับ ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็ไม่ต้องไปเช็คก็ดีกว่านะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกคนกู้ผ่านนะครับ และขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย